งัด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  สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะ สวัสดี พบกับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel เดี๋ยวเราจะให้สาวปีมอบคะแนนให้กับผู้สาวนะคะ ผู้สาวทั้งหลายนะคะอีหยังล่ะ โอ้ยกระติบเข่ากระห้างอย่าเว้าดังอย่าเว้าดังอยากอายแม่ เอฟ ซี เพิ่น <laughs> เอาเอาอีละเอาคะแนนไปให้แม่แม่เด้อเอาเอาคะแนนไปให้ผู้สาวผู้สาวทั้งหลายนี่ผู้สาวทั้งหลายมาซอยงานมีหล่ามือนี่เอาเก็บเอาเอาไปให้คนใดก่อนเอาใส่คนใดสิเอาก่อนเอาจ้าจ้าน้ำลูกจ้าน้ำเอาให้แม่เอาให้แม่เอาให้แม่นาให้แม่นาเออเออเอาอันนี้อันนี้ให้เอาให้แม่ท่าก่อนเอาให้แม่ท่าเด้อลูกเด้อ <laughs> จ้าอ่ะเก็บเก็บเก็บก้อนลูกเนี่ยเอาตัวนี้ตัวนี้เอาน้ำแม่น้ำแม่ใส่พุ่นพุ่นเอาให้โอ๊ยอันนี้เพิ่นสองคนลูกเพิ่นสองคนเอาให้แม่อยู่เอาให้แม่อยู่เอาให้แม่อยู่ก่อนนี่เอาทางไหนเอาให้ทางไหนเอาให้ทางไหนเอาให้ทางไหน <laughs> อ่ะค่ะอันนี้อันนี้อันนี้
เอามาทั้งพี่เอามาทั้ง
อันนี้อันนี้ของอันพอพอที่ป้อนป้อนกล้วยอีหลาเด้อเอาให้แม่อยู่คือเก่าก่อนพอเพิ่นไปบ้านแล้วฝากฝากไปให้พ่อจอกเอาฝากให้พ่อจอกก่อน
ใส่พ่อเจ้าอยู่ใส่
ลีลาลีลาลีลา <laughs> ลีลาอีกค่ะ
เมียเพิ่นสิ
เอาให้เมียเพิ่นฝากไปให้
เอาให้พ่อเบอร์เอ้ยหลาเอ้ย
เอานี่มาตั้งหมุน
เอามาให้พ่อเบอร์ก่อน
เอาให้พ่อเบอร์ก่อนนะลูก
ให้พ่อเบอร์
เอามาเอาน้ำแม่พี่แม่
หลา
เปียกผลไม้เอาเก็บพี่พี่บนสูงมาบนสูงพี่
เกิบค่อยพอเก็บไป
พี่
นั่น
บ่เอาเกิบบ่เอาเอามาหยังเกิบ
เอาไปให้พ่อเบอร์ก่อนใส่
ใส่พ่อเบอร์คนไหนเอา
พ่อ
เอาให้พ่อเบอร์ให้พ่อเบอร์เอจ้าได้สวย
อ่า
อันนี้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 
ให้แม่ตา
เอาให้แม่ตาตั้งพี่เก็บนะแม่
บ่เอาให้แม่ตาแม่แดงก่อนแม่อันนั้นก็ว่าต้องแม่แพงอยู่แม่แพง
จ้า
โอ้เอาลูกข้าย่าน
สาธุโอ้นั่นให้พ่นอาเก็บอันนี้เอาให้แม่บอดเอาให้แม่บอด
ขยับเข้ามาในได้ทั้งหน้าได้เป็นยังได้ละทีทางนี้
ลีลาอีกได้ลีลาอีกได้มีการกราบอีกได้มีการกราบอีกได้ <laughs> เอ้ย
เอาให้แม่แพ้
กินหมากกินหมาก เคี่ยวหมากเอากินหมากกินหมาก อันนี้เอาให้เอาให้แม่แพงเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แพงก่อน
ไม่ตาได้ละ
ให้ อุ้ย เก็บเอา
เก็บดีๆเก็บดีๆ
เก็บดีๆลูกเก็บดีๆ
สิเคี่ยวหมากสิเคี่ยวหมาก
โอ้ยจะเขี้ยวทอมากนั่น
ใจสวย
โอ้ยโอ้ยจะเขี้ยวทอ
อันนี้อันนี้อันนี้แม่ปัด เอา เอาถือถือ ไป เอาให้แม่ปัดเด้อ โอ้ยบ่ต้องกราบบ่ต้องกราบลูกเออโอ้โอ้โอ้ให้พรพร้อม
อาจจะอาจโชค
สาธุ
รวยๆได้ล่ะเอ้ย
มันนี่เหลือเหลือเหลือไผเหลือแม่พวนแม่พวน เอาเอาให้เอาให้แม่แม่จับก่อน ให้แม่จับแม่จับ อันนี้อันนี้ให้แม่พวน ให้แม่พวนเด้อ ยังไผบ่ทันได้ยังแม่ใจติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เด้นี่กำลังเอาให้อยู่ อาจ้าจ้าเอาให้แม่พวนก่อนลูก
พอได้ทุกคน
เดี๋ยวกินกล้วยก่อนอาม่ายังอยู่แม่ใจแม่ใจบ่ทันใด กินกล้วยก่อนกินกล้วยก่อนกินให้หมดก่อน เอออ่ะอ่ะเก็บเอานะแม่ เอาไปให้แม่ใจเด้อใส่ให้แม่ใจคนใดใส่
เอ้ย
จ้า อันอันอัน พอเต็มเหลือแม่ผา
เอ้ยยังสิมาให้อยู่ อย่าลังพุ่งกันดิเอ้ยอย่า
จ้า อ่ะนอนอ่ะนอนลงนอนลงกราบเด้อนอนลงกราบทุกคนก่อนนอนลงนอนลง อ่ะนอนลงนอนลงกราบดีๆตั้งพูนตั้งพูนตั้งพูนเพิ่นอยู่ตั้งพูนลูก นอนลงดีๆก่อนเออเอากราบกราบสวยๆ กราบลงกราบลงเออ ให้หล่าอยู่เย็นเป็นสุขเด้อบัดนี้มาหอดบ้านหอดเฮียนแล้ว เอาคะแนนมาให้แม่แม่ <laughs> อิ้วพี่เดียวแม่ เอ้ย <laughs> จ้า เหลือแต่สาวๆนะคะหนึ่งสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้าสาวหกสาวเจ็ดสาวแปดสาวอยู่นี่ ให้ดีใจติโย่ โชว์อีกมีการโชว์อีก เอาฮอนกันฮอนกัน เอาเต้นโชว์บ้างเต้นโชว์บ้าง เอาเต้นดีๆเต้นแหลนเต้แหลนเต้แหลนเต้เอาฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนใส่โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อนเออ เอาโชว์สวยๆโชว์สวยๆ โอ้บ่ได้เอาฮูลาฮูปมานำเนาะ บ่ได้เอาฮูลาฮูปมาฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนฮอนดีๆเป็นหยังบ่ได้ใส่ชุดหลักฮอนบ่ดี แต่แหลนแต่แต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่อะแต่แหลนแต่แหลนแต่แหลนแต่แต่แหลนแต่ ให้ให้คะแนนรางวัลแม่อัน แม่แม่แล้วก็เต้นให้เบิ่งพร้อมนะคะโชว์โชว์โชว์ ความสามารถนะคะนานๆได้มาบ้านนะคะ เสียงจ้อจี้จ้อจี้ เฮ้ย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  เฮ้ยแอวลั่นปัดเบิ้ง เอาสายแอวเบิ้งแม่ เออแม่แม่อยากเบิ้งสายแอวเออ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 เฮ้ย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  เต้นแหงเต้นแหงบ่มีเพลงก็เต้นได้ค่ะมีดนตรีในหัวใจเฮ้ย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 ฮอนลาฮอนฮอนลาฮอนแห้งแห้งไหมอ่ะ ฮอนแห้งแห้งฮอนแห้งแห้ง กินหยังกินผักสายบัว โอ้กินผักสายบัวหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะใจสวยกัน
ใจสวยใจสวย
จากกันจากกันเร็ว ซ้ำนั่นตีเสียง <laughs>